โอ
สวัสดี้ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Murder Story เอ้าพี่เอกไปไหนอะ
Murder Story เอาวิ่งไปหน้าป้าย
อ๋อวิ่งมีหน้าป้ายอะโอ้โหดูนี่สิ
นี่ Murder Story Murder Story
โอ้ โหมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรอเป็นเรื่องราวของฆาตกรเหรอพี่เอก
เออ พี่เอกว่ามันน่าจะเป็น
เฮ้ย มันจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะ
ฆาตกรหลุดออกมาไล่ฆ่า
มันเป็นแบบนั้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาล่ะเราไปดูข้างในกันดีกว่าเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะพี่เอกมานี่แล้ว
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
เราจะต้องขึ้นไปบนรถคันนี้อ่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
นั่นงานรถออกแล้วเห็นไหมรถวิ่งแล้วเห็นไหม
โอ้รถวิ่งแล้วนั่นมันรถข้างบ้าน
เออคันนี้นะ โอเคโอเคคันนี้เลย
โอ้โหได้ต้อง12 คนแน่
โอ้โห 12 คน อุ้ยเราเข้ามาแค่6 คนเองอ่ะเฮ้ยแล้วนั่นใครอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยยืนกันเป็นแผงเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
นั่นมันทีมเบคอน
ทีเบคอนเหรอ
ดูดีมีแต่หัวเบคอน
โอ้ my god โอ้เอาทำไงล่ะเราเข้ามาแค่ <laughs> มีแค่6 คนเองอะทำไงอะ
เราต้องรอ
อ๋อเราต้องรอใช่ไหม
โอเคมาเลยทุกคนมาเลย
จะมีใครมารอจะมีใครมาขึ้นรถคันนี้เปล่าอะ
โห อ้าวหมดแล้วเหรอ
เอาหมดเวลาแล้วเหรอ
รถออกแล้วอ่ะเขาไม่รออ่ะ
โอ้รถไม่รออะเราเข้ามาแล้วพี่เอก
รถไม่รอทำไงเดีย
เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเรามาอยู่หน้าบ้านในตรงนี้เนี่ย
เอ้ยพี่เอกหมุนไม่ได้อ่ะได้แล้วได้แล้ว
พี่เอกเรามาอยู่หน้าบ้านใครก็ไม่รู้อะ
โอ้ยตอนนี้เรามาอยู่บ้านหลังสุดท้ายแล้วคนนี้เขาบอกเนี่ยคนชื่อเชนเนี่ย
เอาแล้วเรามาทำอะไรที่นี่อะ
ไม่รู้เหมือนกันนั่นน่ะมีคนถามแล้วเรามาทำอะไรกันล่ะ
เออ ตก
เออ เชนเขาบอกว่า
ลงว่าเรามาทำอะไรที่นี่นายเชนนายเดี๋ยว
ข้างในอ่ะน่าจะไม่มีอะไรอยู่นะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะงง
แล้วเขาก็วิ่งไปเปิดประตูบ้านเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันประตูอะไรประตูลงรถหรอเฮ้ยให้เราเข้าไปข้างในหรอพี่เอก
เออเป็นประตู ลงรถไม่รู้พี่เอกเดินเข้ามาแล้วอ่ะ
เออ
เป็นคนเชื่อคนง่าย
นี่ตกลงเรามาทำไมกันนี่เออแต่ว่าบ้านแบบสวยดีนะ
โอ้
ดูดิบ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอะ
ดูเหมือนว่าพี่ฝนจะชอบอ่ะนะ
จอร์จก็ยังอยู่เปล่าอ่ะ
อ๋อเขาบอกให้สำรวจในบ้านดูว่ามันมีอะไรบ้างอะเนาะเดี๋ยวพี่เอกลองสำรวจที่ห้องรับแขก
พี่อยากดูนี่ดิฝั่งนี้มีตู้เย็นมีพายด้วยอ่ะจอร์จอยากกินอ่ะจอร์จกินได้เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันจะมีพิษไหม
เฮ้ย มีแมวด้วยอ่ะแมวเกาะอยู่ที่ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องคอม
จริงเหรอ เออมีห้องรับแขกด้วยโอ้โหแมว
โอ้โหห้องคอมใหญ่โตมากเลย
น่ารักมากเลยอะดูดิเฮ้ยตรงนี้มีขนมด้วยอะ
โอ้ยเหลือ 9 วิเองอ่ะ ไปไหนได้อีกอะเนี่ยขึ้นชั้น2ได้ไหมพี่เอกยังไม่ได้ขึ้นชั้น2เลยเออ
ขึ้นชั้นสองเหรอ โอเค
ไม่ทันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปดูขึ้นชั้นสองดีกว่า
1
เฮ้ยหมดเวลาแล้วเหรอ
โอ้หมดเวลาแล้วอ่ะโอ้โห
ยังไม่ทันสำรวจอะไรเลยอะ
โหเรามีหลอดเลือดเต็มเลยเนาะ
นี่ไงเขาให้เราขึ้นมาชั้นสองได้นี่ไง
อ้าว
โอ้ my god นี่ไงนี่มันห้องนั่งเล่นเหรอ
โอ้ เขาบอกว่าทุกคนให้ลงไปที่
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
living room อุ้ยโดนดึงลงไปแล้ว
มาแล้ว
เขาบอกว่ามี breaking news เป็นข่าวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เอก
โอ้ประกาศขณะนี้ในเมือง Roblox ของเราได้มีกลุ่มของฆาตกรหลุดออกมาโอ้
ระวังตัวกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าฆาตกรตัวเนี้ยมันร้ายกาจมากถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็รบกวนโทรหาตำรวจ
ดูสิ
เอ้าพี่เอก เขาบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นให้เราโทรหาตำรวจอะ
เออเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเรา อยู่ในบ้านนะไม่น่าจะเป็นไรเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเรามีไม้เบสบอลด้วยนะ ดูดิ
นั่นไงคุณเชนเขาบอกว่าทำตัวตามสบายเลยไม่ต้องไป
กังวลวอรี่อะไรเฮ้ย
กังวลอะไรเนาะเออไม่ต้อง worry อะไรเฮ้ยมีคนมาส่งพิซซ่าแหละ
พี่เอก มีพิซซ่ามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูก่อนนะ
อ๋อเขาสั่งมานี่ไง
อ๋อมิสเตอร์เชนเนี่ยเหรอเขาสั่งพิซซ่ามาให้พวกเรากินโหนายใจดีมากเลย
อ๋อ แล้วนี่ทำไมต้องถือกระบองกันด้วยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะพิซซ่ามารออยู่ที่หน้าประตูแล้ว โอเคก๊อกก๊อกก๊อกมาแล้วนั่นไง
โอ้ดูเอออย่างเท่
อ๋อดูดิ <laughs> พิซซ่ามาส่งแล้วครับพิซซ่ามาส่งแล้วครับใครจะจ่ายตังค์บ้างครับ
อืมใครจ่ายล่ะเจ้าของบ้านจ่ายดิพี่จ่ายเลย
เอ้า ในเชนไง เชนไปจ่ายตังค์ไป
จ่ายจ่ายเดี๋ยวนี้จ่ายจ่ายยังมาทำหน้ายิ้มจ่ายสิจ่ายจ่ายเฮ้ยเราดันก่อนให้ด้วย
จ่ายเร็วๆเข้า แล้วพิซซ่าอยู่ไหนอะ
จ่ายดินี่ไงนี่ไงพี่เอกดันเขาไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยว
พิซซ่าอยู่ไหนอะเขาบอกว่าให้เราไปกินได้เลยไม่ใช่หรอ
โอ้โหเก็บแล้วนี่ไงเขาไปเก็บในครัวแล้ว
นี่ไง นี่ไงในเชนมาแล้ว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 นี่เขามาให้เราในครัวแล้วล่ะ
อ้าววิ่งมานั่งเฉย
พวกเรามากินพิซซ่ากันดีกว่า
ขอสักชิ้นหนึ่งนะ
นี่ไงพี่เอก พี่ฝนได้พิซซ่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกก็ได้แล้ว
กินแล้วนะงำอร่อยมากเลยสุด้ยอด
งาม โอ อะไรอ่ะ เขาบอกว่ากินเสร็จแล้วให้ไปนอนอะไร
อะไรเดี๋ยว
ฟันเฟินไม่ได้แปรงเลยให้ไปนอนเลยเหรอ
ยังไม่ได้แปรงฟันเลยอ่ะพี่เอกไปดูห้องน้ำนี่พี่ฝนอยากเข้าห้องน้ำมาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไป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  พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยรถใครมาวิ่งหน้าบ้านเนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
ห้องอะไรอ่ะเข้ามาแล้วเหรอ
โอ้มีกองด้วยอ่ะเออมีกองไม่ใช่อ่ะ
โอ้
ห้องนอนอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วห้องนอนอยู่นี้
ไหนอ๋อนี่ไงห้องนอน โหเตียงใหญ่มากเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเอามีเพื่อนเข้ามานอนแล้วอ่ะพี่เอก
นอนแล้วไม่ไหวง่วง
เอ้าตกลงไม่อาบน้ำอาบท่าก่อนเหรอ
กูดไนท์ด้วย
โอเคเดี๋ยวพี่ฝนนอนตรงนี้แล้วกันนะ เรียบร้อยพี่เอกนอนไหนอ่ะอ๋อฝั่งนู้นนี่เอง
นอนข้างหน้าต่าง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะฝนตกเหรอฝนตกเฮ้ยเพกตื่นขึ้นมา
เฮ้ย อะไรหรอ เฮ้ย พี่เอก เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
พี่เอกว่ามันต้องมีคนลงไปไอเนี่ยคนลงไปต้มมาม่าแล้วก็เผลอทำชามแตก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> พี่เอกบอกว่าข้างนอกมีอะไรหรอ
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
เฮ้ยมีคนมาเคาะประตูด้วย
ใครอะ ใครอะใครใคร
ดูดิ
เอ้าไอ้เชนนี่นา
อ๋อโอ้โถพี่
โอ้ยทำอกตกใจไปหมดเลย
เห็นไหมพี่เอกบอกแล้วว่าเขาอะลงไปแล้วก็ไปต้มมาม่าแล้วก็มันร้อนไงหล่นแตกไงเออ
มาม่าจะร้อนมากใช่ไหมลวกมือใช่ไหมใช่แล้วล่ะครับเมื่อกี้ผมไปต้มมาม่ากินน่ะมันก็เลยร้อนลวกมือ
เออ ใช่ที่ไหน
เอาเหรอ <laughs> เอาล่ะ มันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพี่เอกอย่าไว้ใจในเชนคนนี้นะ
เช้าละตื่นแล้วเรียบร้อย
เอ้ามีอาหารเช้าอีกเหรอ
ใช่ลงไปกินอาหารเช้ากันเร็ว
รู้สึกว่าจะเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเลยนะ
เออรถก็วิ่งจังเลย
<laughs> บ้านติดถนนก็งี้แหละ เอ้า
อ้าว
อันนี้เหรอพิซซ่าเหรอ
อะไรอ่ะ
แล้วนายขึ้นไปเหยียบทำไมเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไง
มีคนพังหน้าต่างจริงด้วยอ่ะ
ใช่เอ้าไหนบอกว่านายเชนไปต้มมาม่าไง
แล้วพี่ฝนบอกว่าเหมือนน่าจะเป็นฆาตกรหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ใช่นะสิมันมีฆาตกรแน่ๆเลยเมื่อคืนน่ะข่าวอะไรนะ
Breaking News เหรอ
Breaking News เขาประกาศออกมาว่าให้ระวังฆาตกรนะ
อ๋อเนี่ยแต่ว่ามันมีคนพังออกมาเลยนะเนี่ยมันพังจากข้างนอกเนี่ยพี่เอกก็ว่าอย่างนั้นอุ้ยโดน
เฮ้ยโอ้ยโดนบาดเฮ้ยเลือดลดอ่ะ
เลือดลดอ่ะ อ้าวเวรกรรมแล้วเลือดพี่เอกจะหมดแล้วอะ โอ้ยเขาบอกให้หาอะไรนะเมดคิดเหรอ
เอ้ากล่องปฐมพยาบาลงั้นเหรอ
ใช่มีเวลา26วิเดี๋ยวพี่เอกหาก่อน
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวหาก่อน
แต่พี่เอกว่าน่าจะแอบแอบอยู่เอ้ยข้างบนมีประตูด้วย
มันอยู่ชั้นบนเปล่ามีไหม
พี่เอกเจอประตูมีห้องคอม
ยังไม่เจออ่ะ
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ
พี่ฝนดูในครัวแล้วนะยังไม่มีใครเจอที่ไหนเลยอ่ะ
เป็นห้องคอมตรงนี้เอ้ยมันมีห้องหนึ่งตรงนู้นน่ะที่พี่เอกยังไม่ได้เข้าไป
ตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ ตรงนี้ห้องไหนเขาไม่ได้โอ๊ยตายแล้วหมดเวลาเอาพี่เอกเจอแล้วเหรอเอาพี่เอกตายเหรอ
3 2 1โอ้โหพี่เอกตายอ่ะ โหทำไมพี่เอกตายอ่ะ
โอ้ไม่กลับมากลับมากลับมา
ขอเกิดใหม่ได้ไหม โอ้โหต้องจ่ายตังค์กัน
กลับมาเร็ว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 
โอเค
เฮ้ยแล้วเรายังหาไม่เจอทำไงดีอะ
อ้าว โหตายแล้ว
โอ้ my god
พี่เอกตายอ่ะ
พี่เอกอยู่ไหนอะ
กลับมาเกิดใหม่
ขึ้นมาเร็ว
กำลังอยู่ชั้นล่างกำลังวิ่งขึ้นชั้นบนเขาบอกว่าคืนนี้จะมีปาร์ตี้สระน้ำเหรอใช่ไหม
เออใช่ตอน9 โมงอะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเออ <laughs> PM
ฮะ
นี่ไงเฮ้ยทำไมปาร์ตี้จัดตอนกลางคืนอ่ะพี่เอก
ไม่รู้ฝรั่งชอบจัดกลางคืน โอ้นี่เขาบอกให้ enjoy เลยแล้วก็
เอาล่ะพวกเรา
ให้มาแดนด้วย
มาสนุกกันดีกว่าไหนๆเราก็เกิดเรื่องราวไม่ดีแล้วเราก็อย่าทำแบบให้ใจมันแบบไม่ดีเลยก็แล้วกันเรามาเต้นกันดีกว่านะ
เหรอ
เออ
มาเต้นเลยเหรอ
ใจดีสู้เสือ
อ้าวเต้นก็เต้นอ่ะเต้นอ่ะ
ใช่ เต้นหรือจะได้เต้น
นี่ slash e dance เต้นเลยจบ
นี่พี่ฝนเต้นท่านี้
ตึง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 
ตึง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 
ไอ้ objective นี่น่ารำคาญมากเราออกได้ไหมอ่ะ
เพลงอะไร
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็นคนอยู่ตรงต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเรา
อันนี้มันฆาตกรนี่
นั่น มันฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยพี่เอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอไม้เบสบอลก่อน
ไม่ได้แล้ว มาลุมทุบฆาตกรกันดีกว่าเฮ้ยเฮือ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 โอ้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 
นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตุบตับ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 
โอ้ยตุบตุบตุบนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห
ตุบตับตุบตับเฮ้ยโอ้โหทำไมฆาตกรจุกเก่งตุบตับตุบนี่
นี่นี่นี่ นี่ อย่าดูถูกพวกเรามี
นี่ทวงทวงทวง
skill dog hunt นี่เป็นไงหมาหมู่
นี่ตุบตับตุบตับ <laughs>
เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ไม้กระบองใครกระเด็นออกมา
โอเค เฮ้ยเราเข้าไปข้างในพี่เอกพี่เอกเป็นคนบอกเหรอให้พวกเราเข้าไปข้างในอะ
ไม่รู้ก้มหน้ามองไม้เบสบอลอยู่ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ ทำไมเขาไม่มีหน้าคนนี้เขาไม่มีหน้า
เฮ้ยเราเข้ามาในบ้านแล้วอะ ไหน
นี่ไง ผู้หญิงคนนี้เขาไม่มีหน้าเนี่ยฟาดเลยได้ไหมพัว
เฮ้ยพี่เอกระวังให้ดีนะเราน่าจะโทรหาตำรวจดีกว่าไหมอะมันน่าจะเป็นฆาตกรแหละ
มันมีคนตัดสายไปแล้วนี่
เอาทำไงดีอะ
ทำไงอ่ะนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยมันออกมาจากข้างนอกโหมันไม่ได้มีแค่2คนนะมันมีอีก
เฮ้ย ตีดิอย่างนี้ก็ตีดิ
ไปดีกว่า ไม่ได้แล้วเราต้องหนีขึ้นชั้นบนแล้ว
ต้องหนีเหรอ
คุณเชนบอกให้ขึ้นชั้นบนเร็ว
เอาให้เราขึ้นชั้นบนเหรอแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างนอกอะ เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนที่อยู่ข้างนอกอยู่นะ ทำไงอะเฮ้ยเอาเพื่อนมานอน <laughs> พี่เอกเพื่อนมานอนเฉย
เขาบอกให้หลบ
ให้เราหลบเหรอ หลบตรงไหนอะ
เพียกว่าเพียกถือไม้ไว้ก่อนดีกว่า
แล้วเราจะไปหลบตรงไหนอะ
ไม้ช่วยได้
โอ้ my god เราจะไปหลบตรงไหนอะเดี๋ยวพี่ฝนดูข้างนอกก่อนดีกว่า
ไม้ช่วยท่านได้
มันจะมีอะไรหรือเปล่านั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะคนนึงอะ
ไหนอะ
ที่สระน้ำอะพี่ฝนเห็น
ไหนใครอยู่ตรงสระน้ำ
เฮ้ยใครมาอยู่ที่ประตู
เฮ้ย
นั่นใคร
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงอะ
เฮ้ย มันเข้ามาแล้ว โอ้ my god เอ้ย
ลุมนี่ต้องใช้ skill Dog Hunt เหมือนเดิมปับปับปับ
เดี๋ยว ตี ตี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 
หมาหมู่หมาหมู่
เฮ้ยโอ้โหจุ
แล้วพี่ฝนไปลุมอะไรตัวนั้นตัวเดียวต้องลุมตัวเดียวก่อนลุมตัวเดียวมันได้ตายมันได้ตายตาย
ตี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 โอ้ยพี่ฝนแย่แล้วว่ะ
ตาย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 นี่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 
ตีตี อย่างนี้ต้องตีฆาตกรไม่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แย่แล้วพี่เอกเลือดลด
โอ้โหโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วพี่ฝนเลือดลดเลือดลดเลือดลดนั่นนี
เลือดลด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  เรียบร้อ่ยโอ้โห
โอ้ย
เอา
เอ้าตายแล้วมิสเตอร์เชนเป็นไงบ้างโอ้ฉันไม่ไหวแล้วล่ะทุกคนโอ้ยฉันร่างกายบอบบาง
เอา เอา โอ้โห
พวกนายช่วยลงมาจากตัวฉันได้ไหมฉันหายใจไม่ออก
นายต้องแข็งใจเข้าไว้นะ
โถเพื่อน โถ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกรถพยาบาลแล้วกันนะพี่เอก
ไม่ทันแล้วตาเขาเป็นเครื่องหมาย
เอา
XX ไปแล้ว
ไปทันแล้วเหรอ
โอ้เราต้องหนีออกไปจากตรงนี้แล้ว
โถ เอาทำไงดีอะหนีไปตรงไหนอะ
นั่นไงมันมีอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นต้องตรงไหน
ตรงนี้ไง
<laughs> ตรงไหนอะพี่เอก หันซ้ายหันขวาเอ้า นี่เราออกมาข้างนอกแล้วเหรอ
ใช่เฮ้ย
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เราต้อง
เฮ้ยโอ้ย my god ให้เราโอ้โห
โอ้เราต้องกระโดดไปเหรอเนี่ย อือหือ
เดี๋ยวเพื่อนไปก่อนเลย
อือหือ
โอ้ข้าง
โอ้โห
ล่างมันเป็นแม่น้ำพี่เอก
ทำไงดีอะตกลงไปเราจะต้องตายแน่เลยอะ
เฮ้ยโอ้โหตกลงไปต้องตายแน่เลยอะ
พี่ฝนไปเร็ว
ให้เพื่อนไปก่อนอึ๊บโอ้โหเพื่อนเร็วเข้า
อีก 33วิเอง
เพื่อน เร็วเข้าเพื่อน
ฮึบ
กระโดดเร็วๆหน่อยเพื่อน
โอ้โหเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
เพชรนินเพชรนินไปเพชรนินไปเพชรนินอย่าช้าเพชรนินล่วงไปแล้ว
เพื่อนเร็ว ถึงแล้ว เพื่อนเร็ว
เพชรนินหล่นลงไปแล้วโอ้โหพี่เอกขึ้นมาแล้วโอเค
โอ้ย
เวทเฮียรอตรงนี้
ให้เรารอตรงนี้นะ
ใช่รอทำไมไม่รู้
รออะไรอะ
ถือไม้ไว้ก่อนอุ่นใจ
แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ
เพชรนินหล่นลงไปเมื่อกี้อะ
พี่เอกไปผลักเขาเหรอ
เปล่าเขาแลก
เอาเขาหลอกเขาแหลกเหรอโอ้เสียใจ
ใช่เขาแลกอะ เขากระโดดมาแล้วเขายึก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 แหลก
เอาล่ะ
เออ
เรากระโดดข้ามมายังฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำได้แล้วล่ะ
เราทำไงต่อ
แล้วทีต่อเฮ้ย มันจะตามเรามาหรือเปล่าอะพี่เอก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ฝนใจเย็นๆก่อนนะจอร์จกลัว เอาจอร์จฉันก็กลัวเหมือนกันเอาแล้วนี่ทำอะไรอะเฮ้ย
โหทางมันปิดอ่ะเราจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นสินะต้องหาทางออกให้ได้
โอ้ เราต้องทำยังไงอะ
นี่เราติดกับดักอะไรบางอย่างอยู่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ติดกับดักเหรอเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันใครกันน่ะ
เสียงอะไรเนี่ย
นั่นใครฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เอ้ย
อุ้ย อันนี้มันเป็นบอส
ฉันคือบอสของฆาตกรฉันเป็นตัวใหญ่สุด
โอ้โหต้องลุมแล้วต้องลุมแล้ว
เฮ้ยโอ้โหบอสตัวใหญ่มาก นี่พวกเรา
นี่เราต้องสู้เพื่อเชนโอ้โห
เราจะต้องช่วย ปีเตอร์เชน
โอ้โหเลือดลด
โอ้ยโอ้โหพี่เอกเลือดลด
เลือดลดลดอื้อเลยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ทำไงดีอะเฮ้ยหลบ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 
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่หลบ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 โอ้ย พี่เอกทำไงอะมันมีกับดัก
พี่เอกว่า เดี๋ยวเราจะมองเท่งกันนะ
ตีตีอ้า
เฮ้ยโอ้โหมันยิงทิ้ง
มันยิง
เลือดลดเลือดลดเลือดลด
เราจะสู้มันได้เหรอ
เลือดลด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 เพียกมาไล่ตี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 
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ตีไกลๆตีไกลตีไกล
ตีตีอ้อ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
โห
สุดยอดเลยอะแล้วเพื่อนไม่ช่วยเราตีเหรอ
เดี๋ยว มันต้องลงมามันต้องลงมาเอาตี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 โอ้ยเลือดลดเลือดลดเลือดลด
ตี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 
โหใน shop ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
โหในทำไงเนี่ย มันจะควงสว่าน มันจะควงสว่านพี่เอก
อุ้ยพี่เอกโดนชนพี่เอกตาย
พี่เอกตายพี่ฝนจะรอดไหมเนี่ย
ไม่รู้ต้องเติมต้องเติมงานนี้ต้องเติม
ตีตี
มา
เฮ้ยโอ้โหไม่ลดเลยอะเลือดมันไม่ลดเลยอะพี่เอก
เลือดมันลดแต่มันลดน้อย
เดี๋ยว
เฮ้ยมาเดี๋ยวพี่เอกจะช่วยทุกคนเองโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหพี่เอก
โหโดนไปครึ่งหลอดอ้าวไม่โดนนี่นะเฮ้ย
ต้องหลบต้องหลบโอ้
ตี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 
ยากมากโอ้ ย เอ้ย ตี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 อย่างนี้ต้องตีเลือดมันลดไปบ้างไหมเนี่ย
ลดแล้วลดแล้ว700แล้ว700แล้วหนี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 
พี่ฝนจะตายแล้วพี่เอก
เออพี่เอกก็จะตายอีกแล้ว พี่เอกเพิ่ง
เฮ้ย
จะเติมตังมารอไป 70 Robux แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่เอกเลือดจะหมด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โหบอสใหญ่ขนาดนี้แล้วเราจะสู้มันไหวเหรอแล้วเพื่อนไม่ช่วยเราตีมั่ง
โห เลือดจะหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่เอกพี่ฝนเหลือติ่งเดียว
โอ้พี่เอกตายอีกแล้วพี่เอกต้องเกิดใหม่อีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเพื่อนยังอยู่ไหมเนาะ
เพื่อนยังอยู่ไหม ปึ๊บ ตีเอาเฮือพี่ฝนตายเดี๋ยวซื้อ
600แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนต้องวิ่งไปก่อนนะ
โอเคโอเค
พี่เอกต้องซื้ออันนี้แล้ว
มาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
299มา กัดฟันซื้อให้เพื่อนๆ
เปียกตีเปียกตี
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้วพี่เอกซื้อดาบ lightsaber แล้ว
โอ้ my
มา lightsaber มา
เฮ้ยมันล้ม
เพื่อ FC ทุกคนฟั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 น
มันล้ม มันล้ม โอ้โห อย่า
ลงมาลงมา
มันหนีมันหนีมันหนีโอ้นี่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 โอ้โหพี่ฝนเลื่อนรถเลื่อนรถ
มาฟันฟันฟันนี่เพื่อ FC เพื่อ FC ฟัน มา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 เพื่อทุกคนเพื่อจะซื้อ ดาบ lightsaber ฟัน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 
ตึบ ตึบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห
มาดิมามามาฟันฟันฟันโดนทีละ 50
โอ้ ยมันมีกงจักร เฮ้ยมันมีกงจักร เฮ้ยเหลือ 200แล้ว
มา มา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 พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
มาอย่างนี้มา ละ
พี่เอกมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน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 จะไปไหนมานี่
มา โอ้ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีมันยิ่งแบบใกล้ตายแล้วมันหนีอ่ะดูดิ
มา พี่เอกฟันไปทีละ50 50
50แล้วเหรอ โอ้เร็วเร็วเร็ว
ไม่ฟันฟันจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จะตายแล้วจะตายแล้วพี่ฝนเนี่ยจะตายแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะได้ออกแล้วเพื่อนๆทุกคนอุ้ยหลบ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 
เฮ้ย
เฮ้ยลงมาลงมา
เฮ้ยลงมาลงมาเดี๋ยวนี้เอามิสเตอร์เชนของเราคืนมา
ลงมา เอามิสเตอร์เชนคืนมาอุ้ยอุ้ยเลือดเพียกจะหมดเลือดเพียกจะหมด
คืนมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลืออีก2ทีมามามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามา
หลบหลบหลบเพียกเดียวให้มันลงมาก่อนใจเย็น
ลงมาสิลงมา ลงมาลงลงลงเรียบร้อยอ้าวอยู่ได้
อีกทีเดียวลง นี่ เอ๊ะ อะ
เฮ้ย
นี่ฝีมือพี่ฝนเองโมโห
เติมเยอะกว่าเพื่อนเลยคราวนี้
เอาล่ะทุกคนพี่ฝนพิชิตบอสได้แล้วสุดยอดไปเลย
โอ้โหและที่พี่เอกตีต้องนานคืออะไรเนี่ย
เอาล่ะเราจะต้องหาทางออกแล้วนะมันมีประตูตรงนี้ไงพี่เอกแล้ว
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ข้ามไป
โอ้ย
แล้วมิสเตอร์เชนจะกลับมาได้หรือเปล่าอ่ะ
มิสเตอร์เชนคงไม่กลับมาแล้ว
จริงเหรอหูพี่ฝนเหลือเลือดติ่งเดียวเลยอ่ะ
ใช่พร้อมกับ
สุดยอด
Robux ในกระเป๋าพี่เอกก็ไม่กลับมาแล้ว
เอาล่ะพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
เนี่ยเหรอโถ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝน
พี่เอก
<laughs> แล้วก็เพื่อนๆทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
ซื้อไปทำไมเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว
โอ้
เหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวออกไปดูก่อนนะโอ้
เฮ้ย บ๊ายบายจ้า
ตาย